สวัสดีค่ะ พบกับน้ำใจพระเครื่องนะคะ ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า นะคะ ที่แรกเราว่าจะ พบกันอีกครั้งตอนหลังสงกรานต์อันนี้มี เอฟ ซี บางท่านนะคะ ทักมาหลังบ้านบอกว่า จะห่างเกินไปไหม มันจะหลายวันไป วันนี้เราก็เลยจัดมาอีกหนึ่ง อี พี นะคะ วันนี้มีพระเครื่องหลายๆรายการเลย ท่านใดสนใจก็จับจองไว้ได้ค่ะว่าระบุเผื่อบางคนไม่ได้อยู่บ้านไปเที่ยวที่อื่นก็ สั่งจองกันไม่ได้ค่ะ หลังสงกรานต์ค่อยส่งก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้ำใจพระเครื่องเราด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการ แจ้งเตือนเวลาเราลง แต่ละ อี พี จะได้มีการแจ้งเตือนได้ทันท่วงที ท่านใดสนใจ องค์ไหนก็ระบุให้ชัดเจนนะคะ ระบุหมายเลขระบุราคาให้ชัดเจนขอชมเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า หรือจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code อันนี้เลยได้ค่ะ จะโทรก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก นะคะ เริ่มของเราเลยเนาะ เรายังเป็น อ่า เหมือนเดิมนะคะ คือการส่งของเรานะคะ สองรายการขึ้นไปเราจัดส่งให้ฟรีทั้งระบบโอนแล้วก็เก็บปลายทาง แต่ถ้า อ่า หนึ่งรายการก็ขอค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ เริ่มเลยเนาะ เริ่มรายการ อ่า รายการแรกนี้จะเป็นรายการละ สามร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สามร้อย บาท สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ ยังเป็นโปรโมชั่นนี้นะคะ เริ่มรายการที่หนึ่ง อ่ารายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จเกศชโยเจ็ดชั้นนิยมนะคะ อัดกรอบพลาสติกพร้อมใช้เก่าๆเลย อ่าองค์นี้นะคะ สามร้อย บาทนะคะ สามร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ อ่ารายการที่สองเป็นพระสมเด็จปกโพหลังแม่ธรณีนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ สวยมากค่ะ ชัดเจน สามร้อย บาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระสมเด็จหลังพระศิวลีนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ พร้อมกรอบสแตนเลสนะคะ องค์นี้ ของหลวงพ่อกวยค่ะ สมเด็จ สามร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระสมเด็จแหวกม่าน ปางสมาธินะคะ องค์นี้ข้างเม็ดเนื้อสบู่เลือดนะคะ หลังติดผ้าจีวรหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้ เนื้อสบู่เลือดค่ะ สามร้อย บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จปกโพย้อยนะคะ เนื้อสบู่เลือดของพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่หก เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ สมาธินะคะ ข้างเม็ดเนื้อผงใบลานนะคะ ด้านหลังมีจานยันนะคะ วงนี้ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ด เป็นพระสมเด็จหินมิดโกนนะคะ หลังผ้าติดจีวรหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นพระซุ้มไข่ปลานะคะ ฐานบัวสองชั้นหลังยันค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ยังเป็นรายการละ สามร้อยบาทนะคะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะคะ อ่า สองรายการเราจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เอ้ย เป็น <laughs> ขอโทษที รายการที่เก้า เป็นพระขุนแผนค่ะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ โอ้ย แอดมินเบอร์ หยิบขุนแผนเขาบอกเป็นแหวกม่าน พระขุนแผนนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ โอ้ย ขอแอดมินขอโทษที เบอร์ไปหมดแล้ว แอดมินเข้านะคะ <laughs> ขุนแผนค่ะ หลวงพ่อกวย สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบ รายการที่สิบ เป็นพระขุนแผนนะคะ กุมารทองหลังยันนะคะ องค์ของหลวงพ่อกวย องค์นี้สีดำนะคะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระขุนแผน กุมารทองเช่นกันนะคะ หลังยัน สีน้ำตาลนะคะ องค์นี้ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสอง อ่า เป็นพระขุนแผนหลังกุมารทองหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม อ่า เป็นพระพุทธหลังยันนะคะ ยุคต้น ของหลวงพ่อกวยค่ะ มาพร้อมกรอบเลย พร้อมใช้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สิบสี่ค่ะ พระสันข้างเม็ด หลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ พระสันข้างเม็ดนะคะ ของหลวงพ่อกวย สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบห้า อ่า เป็นรูปถ่ายหลังสิงห์นะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รูปถ่ายหลังผ้าจีวรนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อ่า รายการที่สิบเจ็ด องค์นี้เป็นเหรียญพระพุทธ ยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ พร้อมกรอบเก่าๆเดิมๆ องค์นี้นะคะ สวยค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ <coughs> โทษค่ะ อ่า รายการที่สิบแปด เป็นแม่นางกวักเนื้อดินนะคะ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันค่ะ สามร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ สิบเก้า รายการที่สิบเก้า เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่นะคะ อ่า คล้ายๆ อ่า พระปิดตา อันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะ ของ อ่า น่าจะเป็นวัดหนังนะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง อันนี้ไม่มั่นใจ ถ้าใครทราบก็จัดไปเลยค่ะ ปิดตานะคะ สามร้อยบาทค่ะ อ่า องค์ที่ยี่สิบ พระปิดตาสองหน้าหลวงพ่อเชย วัดท่าควายนะคะ สิงห์บุรี ปิดตาสองหน้าค่ะ สามร้อยบาทค่ะ อ่า ยี่สิบ รายการข้างต้นนะคะ เป็น อ่า องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะคะ สนใจก็ทักมา ขอชมเพิ่มเติมกันได้นะคะ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือว่าจะ สแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะคะ ที่ เราแจ้งให้ทราบตรงนี้เลยนะคะตรงหน้าจอนี้เลยนะคะหรือจะโทรมาสอบถามพูดคุยกันได้นะคะที่ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก ต่อไปเป็นรายการ สี่ร้อยบาทนะคะองค์ละสี่ร้อยบาทสามองค์ หนึ่งพัน นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่ง สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงพุทธคุณนะคะ อของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะปิดตา สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองเป็นพระโคนสมอเนื้อดินนะคะ พระโคนสมอเนื้อดิน กลุ่วัดข้างคาวชัยนาทนะคะ องค์นี้สภาพเดิมๆเลย สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามเป็นพระสันนั่งไหลตรงนะคะเนื้อดิน จังหวัดชัยนาทค่ะองค์นี้ สี่ร้อยบาทค่ะองค์นี้นะคะ ต่อไปรายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นพระสันไหลยกนะคะพิมพ์โบราณหลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จแปลกม่านนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ องค์นี้เนื้อสวยมากเลยเนื้อเนียนๆนะคะ สีนวลๆค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นพระพุทธในวิหารเนื้อผงผสม หลังมีจานยันนะคะหลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ อ่า รายการที่เจ็ดเป็นพระศิวลีเนื้อผงใบลานนะคะของหลวงพ่อกวยค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ อ่า รายการที่แปด เป็นพระขุนแผนเนื้อก้นครกนะคะ หลังยันห้านะคะ ตะกรุดสองดอกของหลวงปู่ทิมค่ะ หลังยันห้านะคะ ตะกรุดสองดอก ของหลวงปู่ทิมค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่เก้านะคะ อ่า รายการที่เก้าเป็นพระเตารีดค่ะ ของหลวงปู่ทวด ออกวัดพังเทียนะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ปีศูนย์ห้า อาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกนะคะ พิธีดีปีลึก น่าเก็บบูชาค่ะ วัดพังเทียนะคะ หลวงพ่อทวดค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อ่า เป็นองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ อ่า เนื้อโลหะผสมเก่าๆนะคะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อ่า รายการที่สิบเอ็ด องค์นี้เป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อทบนะคะ อันนี้รุ่นโดดร่มนะคะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ ออกวัดสวนส้มปีสองห้าศูนย์หนึ่ง อัดกรอบพร้อมใช้เลย สวยมาก วัดสวนส้มค่ะ งานผูกพัทธสีมานะคะ วัดสวนส้มปีสองห้าศูนย์หนึ่ง สี่ร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบสาม อ่า เป็นเหรียญใบหอกเนื้อทองระฆังนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ สี่ร้อยบาทค่ะ อ่า รายการละสี่ร้อยบาทก็คือองค์ละสี่ร้อยบาท สามรายการ หนึ่งพัน นะคะ สามองค์ หนึ่งพัน นะคะ ต่อไปเป็น อ่า รายการละห้าร้อยบาทนะคะ มีสองรายการนะคะ อ่า รายการที่หนึ่ง รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จปกโพยี่สิบ อ่า เป็นเนื้อผงพุทธคุณยุคต้นนะคะ สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อย กว่าๆ หลังจานยันสวยๆเลยค่ะ องค์นี้ของหลวงพ่อกวยนะคะ นี่ค่ะ หลังจานยันนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ เป็นพระชัยวัฒน์นะคะ พระชัยวัฒน์สี่มุมเมืองนะคะ ของอาจารย์นำค่ะ อ่า ตอกสามโค้ดเลย สวยๆหายากนะคะ อ่า เจอแล้วก็รีบจัดเลย แอดมินก็เก็บไปองค์หนึ่ง <laughs> นะคะ เดี๋ยวขยายให้ดู ตอกสามโค้ดนะคะ ชัยวัฒน์สี่มุมเมืองค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ อ่า เป็นรายการพิเศษ เจ็ดร้อยบาทนะคะ มีสามรายการนะคะ รายการที่หนึ่ง เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตาผงพลายสมุทรของหลวงพ่อเจิม วัดหอยลากนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปีสองสี่เก้าเก้าค่ะ ปิดตานะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สอง อ่า รายการที่สองเป็นพระสมเด็จเกศโยหกชั้นอกตลอดเส้นคมๆเลย พร้อมกรอบนะคะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ อ่า รายการที่สามเป็นพระสังกัจจายนะคะ หลวงปู่สุขวัดโพไซทอง ออกวัดชิโนรสนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งสอง อันนี้ อ่า ก้นตอกโค้ดตัวชอช้างนะคะ ตัวชอนะคะ พระสังกัจจายนะคะ หลวงปู่สุข วัดโพธิ์ไทรทองค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ รายการทั้งหมดของเรานะคะ ท่านใดสนใจก็ระบุหมายเลขระบุราคาให้ชัดเจนนะคะ อาจอยากชมเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ วาย ยู วาย ยู สามหกเก้าเจ็ดแปดเก้า นะคะ หรือจะโทรมาพูดคุยกับ เจ้าของพระก็ ศูนย์ เก้า สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า หก สี่ หก ขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมจนจบ คลิปของเรานะคะ ช่องน้ำใจพระเครื่องนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ